เหมือนอีโก้ทุกคนมันขึ้นมาบุ้นทีเดียวเลยพี่แบบกูจะเอาแบบนี้กูจะเอาแบบนี้เว้ยแอบรับงาน <laughs> พี่เรื่องนี้ใช่วงแตก
โดนัทสวัสดีครับผมแนะนำตัวหน่อย
ครับผม โดนัทครับโดนัทหล่อเท่
โดนัทชื่อจริงชื่ออะไรครับ
<laughs> ณัฐรน ตรีสุวรรณครับ
โอเคโดนัทก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่หาดใหญ่ใครก็ได้นะครับ EP นี้เป็น
ครับ
EP ที่ได้คุยกับมือเบสอีกหนึ่งคนนะครับเป็น
<laughs>
คนแรกก็คือเจมส์พานุพงศ์ใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็ได้มาเป็นโดนัทนะครับโดนัทเริ่มเล่นเบสได้ยังไง
มันต้องก่อนไป ผมเล่นดนตรีตอนม.1 นะครับแล้วก็เราเล่นกีตาร์อยู่เบตงคนเบตงแล้วมาขึ้นมาเรียนหาดใหญ่ ตอนปวช.1
อืม
แล้วมือกีตาร์มันหลายคนครับแล้วก็เขาก็จับเล่นเบสเลย
อืมเฮ้ย มีมือเบสหลายคนที่ไม่ได้เริ่มจากการเล่นเบสนะ
ผมว่าเกือบทุกคน
ใช่ไหม
ผมว่าเกือบทุกคนอ่ะ
เออเจมส์พานุพงศ์ก็เริ่มจากการเล่นกีตาร์
ใช่ทุกใช่เหมือนกันเลย
ทำไมมือเบสถึงไม่มีใครเริ่มเป็นคนแรกอะมันไม่น่าสนใจเหรอ
ผมว่า มันดูไม่เท่มันไม่ได้โซโล่นะผมว่า
อ่า
มันไม่ได้โซโล่
ความคิดของเด็กใช่ไหม
เล่น ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ๋อแล้วการมาเป็นมือเบสมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอตอนนั้นอะ
ไม่ง่ายผมว่ายากกว่ากีตาร์เยอะเลย
แล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาเล่นเพราะมือกีตาร์มันเยอะ
ใช่เพราะมันเขาให้เลือกสองอย่างให้เลือกเครื่องเป่า กับเบสก็เครื่องเป่านี่ผมว่ามัน
ยังไง
ไม่รู้มันไม่เหมาะกับผมผมรู้สึกอะ
อืม
แล้วก็ผมเลยเล่นเบส
อืม
ติดใจเบสก็ไม่เล่นกีตาร์อีกเลยก็ยาวเลยคราวนี้
แล้วมันมาถึง การเล่นดนตรีกลางคืนได้ไง
ก็ใกล้ๆกันเลยครับก็ ยังไง เรียนไม่จบ
อ่า
เรียนไม่จบก็เลยต้องกลับบ้านแม่ให้กลับบ้านพอกลับบ้านพอไปอยู่เพื่อนก็จำได้ว่าเราเล่นกีตาร์ได้
อืม
ก็เลย ให้เล่นเลยตอนให้เล่นกีตาร์แต่กลับไปเล่นกีตาร์นะครับ
อืม
ตอน17ก็เล่นเริ่มเล่นร้านเลยตั้งแต่ตอนนั้น
เดี๋ยวนะทำไมเรียนไม่จบอะ
เพราะเกเร
เออเกเรเพราะอะไรเพราะดนตรีเหรอ
เกเร ไม่เพราะตัวเองครับไม่ค่อยเป็นคนตื่นยาก
อ๋อ
ไม่ตื่นไปเรียนก็เลยไม่จบ
แล้วเกี่ยวกับดนตรีไหม
เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนะผมว่าไม่เกี่ยวมันผมเองแหละ
อืม
เพราะทุกคนที่ในวงก็ไม่เห็นเป็นไรมีผมคนเดียวที่เป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
เกเรอยู่คนเดียว
กลับมาบ้าน เป็นยังไงต่อ
ก็ ยังไงก็เริ่มเล่น ร้านครับ
บ้านของโดนัทคือที่ไหน
เบตงครับเป็นคนเบตง
กลับไปเบตง
ใช่
แล้วยังไงต่อ
แล้วก็ เห็นเพื่อนก็เห็นว่าว่างๆไม่ทำอะไร อยู่บ้านอย่างเดียวก็ รู้จำได้ว่าเล่นกีตาร์ได้เขาก็เลยก็ชว
อืม
นไป เล่นร้านก็เอาเลยเพราะว่ามันก็ไม่ได้ทำอะไรก็
ก็คือเริ่ม
ดีกว่าว่างๆใช่ครับ
ต้นที่เบตง ตอนอายุเท่าไหร่
17ครับ
17เริ่มเล่นดนตรีในผับในร้านเหล้าแล้ว
ครับ ใช่ใช่
แล้วไม่ผิดกฎหมายเหรอตอนนั้น
ไม่รู้เหมือนกัน เบตงมันไม่ค่อยเข่งเลยมั้งพี่
อ๋อ
ไม่ได้ว่านะแต่มันไม่เข่ง
อ่าอ่าอ่า แล้วก็
ไม่น่าผมแก่ด้วย
อ๋อ
<laughs> คนไม่เช็คอายุ
อ่าตอนนั้นเริ่มเล่นจากกีตาร์โปร่ง
ไม่กีตาร์ไฟฟ้าเลยครับ
เป็นไฟฟ้าเลยเหรอ
เพราะผมเล่นตั้งแต่ม.1 เลยครับกีตาร์ไฟฟ้าผมเล่นได้เลย
อ๋อ อ่าโอเคแล้วพอเล่นไปเล่นไปปุ๊บ มันมีจุดไหนที่ได้กลับมาเล่นเบส
ก็
เล่นนานแค่ไหน
รู้สึก เล่นจนถึง19ครับ17 ถึง19แล้วก็รู้สึกว่าเบื่อเบตง
อืม อืม
แล้วก็อยากแล้วแฟนมาเรียนต่อหาดใหญ่ด้วย
อืม
ก็เลยว่า อยากมาอยู่นี่ เพราะว่ามันสังคมมันกว้างครับ
อืม
อยากเล่นเบสด้วยมันหลายอย่างก็เลยตามขึ้นมาอยู่กับแฟนอยู่ที่นี่ ก็เริ่มแต่ว่าไม่มีงานนะพี่ตอนนั้น
อืม
ขึ้นมาคราวนี้ก็ไม่มีงานเลย เป็นเด็กเสิร์ฟ
ตอนนั้นมาในฐานะมือกีตาร์ก่อนใช่ไหม
ใช่รับกีตาร์ด้วยครับมาแรกๆนั้นด้วยเคยไปแทนที่ นี่อะไรนะร้านพี่เลยนะชูการ์บีด
อ่าชูการ์บีด
เคยไปแทนชูการ์บีดด้วย2 วัน
อ่าอ่าแล้วเป็นไงแล้วเป็นไงแล้วตอนนั้นมาปุ๊บมาแทนเฉยๆ
แทน2 วัน
ยังไม่มีงานประจำ
ไม่มีครับ
ได้ไงต่อ
แทนก็รู้สึกว่า ตัวเองไม่พอสำหรับหาดใหญ่การเล่นนะ
อืม
มันรู้สึกว่าเก่งไม่พอคนที่นี่เขาผมว่ามันเก่งกว่าไม่คนที่บ้านไม่เก่งนะพี่แบบยังไงอะ
อืม เรารู้สึกว่าเรายังเก่งไม่พอเพราะว่าที่นี่มันมีอาจารย์เยอะมีคนที่
ไม่เก่งไม่พอใช่ มัน ใช่ มันกว้างอะพี่เพลงมันกว้าง
เก่ง อืม
ใช่เล่นไม่ค่อยได้แทนได้2 วัน
แล้วหลังจากนั้นทำไง
แล้ว ก็ไม่มีงาน
อืม
ก็ต้องไปเสิร์ฟ เสิร์ฟได้เดือน2 เดือนนี่แหละครับ แล้วทำไม่ได้ มันรู้สึกว่าอึดอัดเวลาเห็น พี่เขาเล่นแล้ว อึดอัดอ่ะพี่แบบขอเล่นแล้วเขาก็ให้นะแต่ว่า เราก็ไม่ใช่อ่ะเราอยากเล่นจริงๆงั้น
ใจเราตอนที่เราเสิร์ฟใช่ไหมแต่ใจเราอยู่บนเวทีอย่างงี้ป่ะ
ใช่ ใช่ใช่ครับไม่สนใจลูกค้าไม่ค่อยบริการเลยแบบนั่งอยู่ข้างๆเวทีตลอด
แล้วตอนนั้นมีขอแจมด้วยเหรอ
มีครับ
เป็นไง
ก็ได้เล่นเขาก็ให้เล่น
อ๋อ
แต่เล่นกีตาร์โปร่ง
อ่าโอเคแล้วอยู่ตรงนั้นนานไหมจากการเป็นเด็กเสิร์ฟ
เดือน2 เดือนนะครับรู้สึกจำไม่ได้ประมาณนั้นแหละ
อืม
คราวนั้น ก็ว่างแล้วคราวนี้ไม่มีอะไรทำเลยไม่มีรายได้ด้วยก็
อืม
เริ่ม อ๋อมีรู้จำได้ว่ามีมือกีตาร์ที่วงเก่าที่โรงเรียนแกเล่นร้านแล้วแกเล่นซาว แล้วแกก็เล่นอะไรนะผมจำไม่ได้โมเมนต์
อืม
ผมก็เลยไปนั่งร้านโมเมนต์ไปดูแกเล่นพี่เขาก็ชวนขึ้นแจมเบส
อืม
ตอนแรกมีมือเบสพี่หยกเล่นอยู่ครับตอนนั้น สักแป๊บหนึ่งพี่รู้สึกออกไปทำธุรกิจนี่แหละครับทำกระจกที่แกทำตอนนี้ครับ
อืม
แล้วก็แกก็เลยว่า ให้น้องคนนี้ไม่เห็นลองแจมแล้วตอนนั้นรู้สึกพอเล่นได้เล่นเบสพอได้นิดหน่อยนะไม่ใช่ว่าแบบพอได้อย่างนั้นนะพี่เล่นได้นิดหน่อยก็ เลยให้ผมเลยเพราะว่าผมก็รู้จักกับมือกีตาร์อยู่แล้ว
อืม
ก็เลยว่าให้เลยก็เล่นเล่นในแป๊บเดียวเลยครับ
ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เล่นเบสเลยเหรอ
ใช่ได้เล่นอาชีพกับเบสกันที่นี่เลยครับ
เฮ้ยแล้ว เราเคยเล่นตั้งแต่สมัย
เรียน
ปวช
ใช่ใช่
แล้วเราหยุดก็ไปนานเราไปเล่นกีตาร์
ใช่
แต่ว่าเรายังได้ skill อยู่ใช่ไหม
มันได้แบบ นิดหน่อยพี่แบบเล่นคอร์ด
อ๋อ
จับกู๊ปกองนิดหน่อย
อ่า
ไม่ถึงกับได้จ๋าแต่พอได้งานอ่ะพี่ในวงก็
อ่า
fix แบบ fix เยอะเหมือนกันครับเพราะผมเล่นไม่ได้หลุดทุกวันเลย เละเลยครับ
ก็ต้องไปตามเรียนรู้ตามเก็บกันใหม่
ตามเก็บเพลง ใช่
อ๋อนั่นคือจุดเริ่มต้น
ใช่
จากวันนั้นจนถึงวันนี้นี่กี่ปีแล้ว
19มาตอนนี้25
6 ปี
6 ปีจากเล่นเบส6 ปี
6 ปีกับการโลดแล่นในวงการดนตรีกลางคืนใช่ไหม
6 ปีไหมตั้งแต่17อะพี่
ถ้า17ก็ประมาณ8 ปี
แบบประมาณ
8 ปี ถือว่าเราเริ่มเล่นดนตรีเร็วไหม
ผมว่าเร็วมาก เร็วเร็วมากไม่รู้ว่ามีเร็วกว่านี้ไหมแต่ว่ารู้สึกผมว่าเร็วมากเลย17เริ่มแล้วเล่นกลางคืนเล่นจริงจังนะพี่เต็มตัวเลย
อ่า อืม
เล่นผับเลยพี่เบตง
แล้วรู้สึกว่าการที่เราเริ่มเล่นดนตรีเร็วเรารู้สึกว่าเราเสียดายโอกาสอะไรที่ผ่านมาไหม กับการเรียน
ผมเสียดาย
กับการใช้ชีวิตอย่างเงี้ย
การเรียนอย่างเดียว
อืม
อยากเรียน อยากเรียนเหมือนเพื่อนเขาอยากจบแล้วก็ อยากได้ความรู้กดดนตรีมากกว่านี้ผมไม่รู้ผมตัน ผมไม่ค่อยมีอะไรเล่นแบบ
อืม อืม
มวยวัดอย่างเดียวอยากเรียนกับเขาเรียนดนตรีครับ แต่ไม่ได้เรียน
แต่ตอนนั้นเราไม่ได้คิดแบบนี้ใช่ไหม
แต่ตอนนั้นไม่ได้คิดเลยมาคิดตอน ปีสองปีนี่เพิ่งคิดได้แบบ
อืม
น่าจะเรียนเนาะอะไรอย่างงี้ไม่น่าเกเรอย่างงี้ไป
สมมุติว่าถ้าไม่ได้เป็นนักดนตรีอะโดนัทฝันจะไปทางไหน
ก็แบบที่ทำตอนนี้คืออยากเปิดร้านข้าว
อืม
อยากมีร้าน ของชำร้านอะไรแบบที่มันหมุนได้ตลอด แบบ ยาวๆพี่แบบ ยังไงเปิดร้านอาหารขายของชำ
อืม
อะไรแค่นั้นนะครับเล็กๆไม่ได้ผมไม่ไกลเลยฝันไม่ไกลเลยถ้าแบบ
แล้วไอ้ความรู้สึกที่อยากจะมีร้านอะไรพวกเนี้ยที่ไม่เกี่ยวกับดนตรีพวกเนี้ยมันมาจากไหนอะ
มาจากแม่เป็นแม่ค้าอยู่แล้วด้วยครับแล้วแม่ไม่รู้ว่าชอบกินชอบกินแต่เด็กแล้วกินเยอะ
อ๋อ อ่า
อยากรู้สึกว่าเปิดร้านเองแล้วกินอะไรก็ได้ในร้าน
อ่า
ง่ายๆเลยเขาคิดแล้วมันเปิดร้านข้าวมันได้กินตลอด
อื แล้วการเป็นนักดนตรีกลางคืนเนี่ย เขาบอกว่านักดนตรีกลางคืนเนี่ยเจ้าชู้กันทุกคน
ครับ
อันนี้จะไม่เกี่ยวนะว่าหน้าตาดีไม่ดี เพราะว่าการเป็นนักดนตรีคือมันเป็นเหมือนกับ เป็นหุ่นเชิดอยู่บนเวทีอยู่แล้วคือหล่อไม่หล่อมันก็น่าสนใจถูกไหมโดนัทคิดว่ายังไงอ่ะกับการที่คนมองว่านักดนตรีเจ้าชู้ทุกคน
เอาแบบจริงจังหรือยังไงนี่พี่
เอาแล้วแต่เลยแล้วแต่เลยเอาความคิดเลย
เอาจริงจัง
คิดว่ายังไง
เอาชู้ไหมทุกคนไม่ทุกคนหรอกพี่มันแล้วแต่นิสัยคนด้วย
อืม
แล้วแต่นิสัยคน แต่ส่วนมากก็เจ้าชู้
อ่า
เยอะ
ทำไมคิดว่าทำไมนักดนตรีถึงถูกมองว่าเจ้าชู้
เพราะ เราเหมือนเป็นจุดสนใจด้วย
อืม
ลูกค้ามาเห็นเรา
อืม
มันเหมือนมีเสน่ห์มั้งอย่างนี้ผมว่า
อ่า
แล้วมันเข้าถึง คนได้ง่ายกว่า
อืม
คนอื่นหน่อยนิดนึงเพราะว่าเรา ยังไงเราเป็นนักดนตรีอ่ะพี่
อืมมีคนอยากเข้าหาเราเยอะอยากรู้จักถูกไหม
ใช่ บ้างบ้าง
ชื่นชอบในผลงาน
ใช่ ใช่
อ่าแล้วโดนัทเจ้าชู้ไหม พูดถึงในตอนที่ยังไม่มีภรรยา
อ๋อ นิดหน่อยพี่นิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยอย่าพูดมันหลอนเลย
ขนาด ขนาดไหนขนาดไหนอ่ะเราสัมภาษณ์พี่บอม
อ๋อนี่ต่อจากคนคนนั้นเลย
เราสัมภาษณ์พี่บอมมาแล้ว แล้วพี่บอมแกบอกแกยอมรับว่าแกเจ้าชู้เพราะว่าถ้าบอกว่าไม่เจ้าชู้มันจะโกหกถูกไหม
ใช่ ใช่เออใช่
โดนัทบอกหน่อยว่าสมัยเราที่พีคสุดๆอ่ะ
พี่
ขอ
เรื่องนี้
ขอไปภรรยาด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงอ่ะ
อืม
เอา
โอ้โห
บอกไม่ได้เลยเหรอ
ยังมันเดี๋ยว
ฮะ
เราไม่ถูก
ทำไมเคยบอกไหมเนี่ยมันเป็นความลับอยู่เหรอ
ไม่เราไม่เรารับเมียจับได้หมดแล้วพี่
อ่า เออแต่ไม่ความลับบอกหน่อยบอกหน่อยเราเกมยังไงเราสุดเราพีคสุดแค่ไหน
ไม่รู้อ่ะพี่ ไม่กลับบ้านเนี่ยนั่นแหละมันไม่ได้คุยเยอะๆอย่างนั้นนะพี่แบบ
อ่า
ไม่รู้ว่าโอ้ย
อ้าว อะไรเนี่ยไม่ต้องตอบดิ ต้องตอบดิ
มัน ไม่กลับบ้านนะ
ไม่กลับบ้านกี่วัน
ไม่วันเดียวพี่วันเดียว
เดียว
วันเดียว
อ๋อโอเค
แต่ก็จับได้แล้วนะ
อ๋อ
จบแล้วจบแล้ว
โอเคโอเค โดนัทบอกว่าโดนัทมีโอกาสได้ เป็น มือเบส backup ให้กับศิลปินหลายๆคนหลายๆวง ไหนพูดหน่อยว่ามีวงอะไรบ้างที่โดนัทเคยร่วมงาน
มีที่ไปแทนนะครับมีแทนพัดลุงไปแทนแล้วก็ไปแทนไปเล่นกับพี่วุฒิป่าบอล
อืม
แล้วก็แบบประจำเลย ก็ช่วงหนึ่งช่วงก่อนแขนหัก
อืม
พี่บอเบิล300แต่มันเป็นวงใต้หมดเลยนะ
อืม
บอกไว้ก่อนเผื่อไม่รู้จัก
อืม
เป็นวงใต้หมดเลย
เราทำเพลงกับเขาหรือว่า
เป็น backup เลยครับเลย
เรายังไง backup
รับตามคำสั่งเลยเขาให้แกะก็แกะแค่นั้น
แล้ว โดนัทไปเข้าสู่วงการ backup ได้ยังไง
เพราะ เล่นเบสก่อนนั่นแหละแต่เราเล่นเบสเล่นเบสไปเรื่อยๆเล่นเบส เล่นเบสก็ฝึกอะครับฝึกเริ่มฝึกเริ่มเล่นมากขึ้นตั้งใจมากขึ้นรู้สึกว่าเล่นดีขึ้นไม่ใช่ว่าผมไม่ได้เก่งนะเล่นดีขึ้น
อืม อืม
แล้วก็เหมือนกับมีคนเคยเห็นผมเล่นก็รู้สึกว่าโอเคแล้วผมมี connection อีกเรื่องนึงด้วย ยังไง ผมรู้จักกับพี่ออฟใช่ไหมชนะพล
อืม
ไปนั่งชอบไปนั่งดื่มอะไรอย่างงี้
รู้จักกับคนบ้าเหรอครับ
โอ้ยโอ้ยคนเจ้าชู้เขามีโลกหลายใบ
<laughs> อะไรยังไงต่อยังไงต่อ
แล้วก็ไม่รู้จักตั้งแต่อุดมแล้วครับแกเป็นนักร้องที่วง
อ่า
พี่ออฟก็รู้จักก็ชอบไปนั่งดื่มกับแกบ้างกลางคืน
อืม
แล้วแกรู้จักกับพีเคพัทลุงนั่นจุดเริ่มเลยนะครับ backup ศิลปินก็นั่งกับพีเค
อืม
ก็นั่งกันคุยกัน หลายนานอยู่พี่ก็เสร็จมือเบสแกลาพอดีผมก็ได้ไปเล่นเพราะเรื่องมันเรื่อง
อืม
connection อะพี่ยังไง
อืม
รู้จักคนนี้คนนี้บอกว่ารู้จักคนนี้คนนี้เล่นนี้ได้
อืม
เขาเลยบอกว่าเออลองเอาคนนี้ไปเล่นดูไหมอะไรประมาณนั้นนะพี่มัน
อืม
เขาเลย
อ่ามันต่อต่อกันต่อต่อเป็นทอดๆกันไป
ลอง ต่อกัน ใช่
บวกกับหล่อด้วยใช่ไหม
ใช่ผมหล่อเท่นี่
ใช่ใช่มันเป็นใบเบิกทางที่ดี
ใช่นะเบื่อผมแบบขี้เหร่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 
แล้วโดนัทได้อะไรจากการไปเป็น backup พี่ๆเขาบ้าง
ได้ผมว่าได้หน้างานการแก้สถานการณ์บางทีเจอคนตีกัน
อืม
วิ่งบ้างอะไรแบบมันต้องแก้ตู้แต่ละงานก็ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
มันต้อง อากาศฝนตกบ้างบางงานก็ต้องแก้ก็ต้องทำยังไงให้มันได้เล่นคืนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับได้ประสบการณ์เรื่องนั้น มันเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยทุกวัน
แล้วยัง โดนัทบอกว่า ช่วงที่แย่ๆที่สุดก็มีเหมือนกันในเรื่องของการทำงาน
มีครับ
เรื่องนั้นมันคืออะไร
เงินเดือนไม่ออกเป็นปีเลยครับ
เป็นปีเลยเหรอ
เป็นปี เงินเก็บติดผมอยู่50,000 กว่า
เดี๋ยวนะเขา
เขาติดยังไงพี่ติดปุ๊บติดสัก2 เดือนเขาบอกเดี๋ยวจะให้นะพอให้เขาให้ของเดือนแรกเขาไม่ได้ให้เป็นก้อนทั้งหมด
อืม
แล้วมันคือ ปุ๊บพอให้ก้อนนี้เสร็จเว้นไปอีก2 เดือนมันกองแบบเขาเหมือนทบดินพอกหางหมูเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่เชิงว่าไม่ได้หรอกพี่เขาไม่ใช่ว่าไม่ให้เลยไม่ให้เลยมันก็ดูเวอร์นะ
อืมอืม
มันเขาก็ให้แต่ว่า แบบผัด แบบไม่เยอะแบบเดือนนึงแบบมีไม่ใช้ไม่ถึงหมื่นนะพี่แบบจากเดือนละ20,000อย่างนี้
อ่า เป็นแบบนี้อยู่เป็นปีเลยเหรอ
เป็น2 ปีครับ
2 ปีเลยเหรอ
ใช่
แต่ว่าเราแล้วเราอยู่รอดมาได้ยังไงอ่ะ
ต้องอยู่รอดเพราะว่างาน ก็นั่นแหละเรื่อง connection ครับผมก็รู้จักพี่คิวอยู่แล้วรู้จักนานแล้วตั้งแต่อุดมแล้วคิว Friday Night
Friday Night to Sunday อ่า
ใช่พี่คิว
คิว
เขาแกเขานั้นไปกินเหล้ากับแก แกบอก
อืม
แกจะฟอร์มวงเล่นร้านอีกที่แก๊สเขาหารอบสองหาวงแล้วเหมือนมือเบสก็ ไม่รู้แกชวนผมอ่ะน่าจะ สงสารมั้งเพราะว่าผมไม่มีเงินไงตอนนั้นไม่มีเลยพี่แบบ ดูน่ารันทดอ่ะ แกก็เลยชวนมาเล่น
เออ เพราะโดนัทมีภาระ
ใช่ตอนนั้นมีลูกแล้วมีลูกแล้วครับ
ทั้งครอบครัวถูกไหม เออเออ
ทำงานคนเดียวด้วยแกก็น่าจะสงสารแหละผมว่าแกก็เลยชวนมาเล่น
อืม
คราวนี้ ก็เลยมาได้มาเล่นแก๊ส ร้านนั้น
เขาไม่ให้วิ่ง
เขาไม่ให้วิ่งจริงแต่ผมก็แอบวิ่ง วิ่งเพื่อเพราะว่าแก๊สเขาให้เป็นให้ตรงหรือว่าผมก็ได้มีเงินหมุน
อืม
เพราะพี่คิวก็แหละที่ทำให้ อยู่รอด
แล้วคนอื่นเนี่ยมีผลกระทบเหมือนกันไหม
คนอื่นก็บางคนก็มีร้านเดียวก็หนักนะผมเห็นก็รู้สึกว่าหนัก
แล้วปัญหานี้โดนถูกแก้ได้ยังไง
แก้ไม่ได้สิครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้
เอาเหรอ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ยัง
พี่บอมก็ยังไม่ได้
โดนัทมีประสบการณ์การทำวงแล้วโดนัทบอกว่าประสบการณ์ที่ไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือ วงแตก
ใช่วงแตก
เออมันเป็นยังไง
มันเริ่มจากตอนสัก20หรือ21ผมจำไม่ได้ผมเล่นเบสมาสักพักใช่ไหม ก็มีเจอโพสต์หนึ่งในกลุ่ม ว่าหามือเบส ทำวงด้วยอะไรประมาณนี้ ผมเลยทักไปผมอยากมีวงแบบเป็นวงตัวเองจริงๆด้วยตอนนั้นคือเล่นร้านมันก็ แค่เล่นร้านอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ผมอยากเล่นบนเพลงตัวเองเลยเขาชวน จะเล่นร่วมทำก็ทำเพลงออกมาเพลงหนึ่ง
อืม
ตอนนี้ก็น่าจะ200 ล้านวิวแล้ว
อืม
ก็ทำ แล้วมันเอาจริงคือตอนจุดเริ่มต้นคือไม่ได้คิดว่ามันจะดังแค่อยากทำให้มีเพลง
อืม
แต่มันฟุกดัง
อืม
พอฟุกดัง เหมือนทุกคนก็ มันเร็วนะผมว่าตอนนั้นมันเร็วแล้วมันเร็วเกินแล้วเหมือนอีโก้ทุกคนมันขึ้นมาบึ้นทีเดียวเลยพี่แบบ
อะไรทำให้ทุกคนทะเลาะกัน
มันไม่ใช่ทุกคนอ่ะพี่
อ่าอ่า
มันไม่เชิงว่าทุกคนแต่มันภายในมันทะเลาะกันนิดนึงเรื่องความคิด
อืมอืม
กูจะเอาแบบนี้กูจะเอาแบบนี้เว้ย กูต้องเล่นแบบนี้มันถึงจะใช่มันถึงจะเท่อะไรอย่างนี้มันเริ่มจากอย่างนี้ก่อน อันนี้บอกกูอยากเล่นแบบนี้อะไรมันก็คือคนละทางอะพี่ตอนนั้น
อืม
พอสักพักเพลงที่สองก็ดังอีกมันดันดังอีกกัน
อืม
ก็ คราวนี้ก็ มันก็ นักร้องก็เริ่มมีชื่อขึ้น ก็เริ่มไปออกไปทำเดี่ยวอะไรอย่างนี้ ก็
อืม
แอบอะไรวะแอบรับงาน
อืม
แอบรับงานคนเดียว
หมายถึงว่าเขาไม่ได้บอกเราว่าเขามีงาน
ไม่ได้บอก ไม่ได้บอก
ไม่ได้มีการพูดคุยกัน
ไม่มีบอกว่าจะเอาเพลงไปใช้ไม่บอกอะไรเลย
อืม
เอาไปใช้
ของ
ใช่
วง
จุดนั้นคือจุดที่รับไม่ได้ที่สุด
แต่เราคุยกันไหมครับว่ามันเกิดปัญหาแบบนี้
คุยแล้วครับเพราะว่าเขาไปรับมาวันหนึ่งและอีกวันหนึ่งก็มีงานทัวร์ที่เป็นของวง
อืม
ก็ไปทัวร์คุยในรถตู้ก็ ไม่ตอบอะไรนะไม่ได้ตอบอะไร แต่ตอนนี้คิดแล้วแบบว่ามาพอแล้วไม่น่าจะพอแล้ว
อืมมัน
คำตอบมันไม่มีมันฟังไม่ขึ้น รู้สึกว่ามันฟังไม่ขึ้น
อืม อืม
ถ้าขอมันอาจจะให้ไหมไม่แน่ใจนะตอนนี้มองว่าให้แต่ตอนนั้นผมก็ว่าไม่ให้เราก็ไม่ให้แหละเราก็อีโก้กันด้วยตอนนั้นนิดหน่อย
อืมอืม
แล้วคิดดูพี่ยังไงเพลงเราทำมาด้วยกันทั้งวง ทุกคนเลยเพลงตัวเองเลยแต่
อืม
เอาไป ใช้งานมันแค่คนเดียวได้แบบเหมือนผมเอาไปเล่นอย่างนี้ผมเอาไปเล่นที่ร้านอย่างนี้คนจะรู้ไหมว่าเป็นเพลงผมถ้าผมไม่พูดว่าผมนี่ถูกไหม มือต้าก็เอาไปเล่นมันก็ไม่ชัด
อืม
แต่ เขาเอาไปนักร้องไปใช้ได้คนเดียวมันรู้สึกว่าไม่แฟร์
อืม อ่า
รู้สึกว่าเราก็ทำมาทำไมเราไม่ได้มีส่วนได้บ้างอะไรอย่างนี้ครับ ผมก็ทำวงใหม่เลยตอนนั้น
อืม
ทำ วันนั้นเลย ทำพร้อมๆเลยแล้วก็เริ่มเฟดออกมาเฟดจนรู้ว่าออกแล้วแหละ
อืม
ก็บอกว่าออกแล้วทั้งวงก็ออกเลย ก็มาทำวงใหม่ก็เป็น นักดนตรีชุดเดิมเลยครับ นักร้องร้องอยู่ด้วยกันที่เน็กตา
อ่า
เหมือนถูกคอคุยกันถูกคอดื่มกันทุกคืนอะไรอย่างนี้มัน คล้ายๆกันก็เลยว่าชวนมาร้อง
อืม
ผมชอบเสียงแกได้ร้องเพราะอย่างนี้
อืม
ก็เลยชวน
แล้วในวงมีคุยกันไหมว่าถ้าเกิดว่าเราทำเพลงด้วยกันอีกแล้วถ้าเกิดว่า ดัง แล้วถ้าเจอปัญหาเดิมๆจะทำยังไง
ได้คุยกันแล้วว่าลิขสิทธิ์จะไม่ไปจดเป็นชื่อใครคนเดียวอีกแล้วต้องไปจดเป็นชื่อทุกคน
อืม อืม
ไม่งั้นก็ห้ามจด
อืม
ก็คือลิขสิทธิ์เป็นทุกของทุกคนครับ
พูดถึงวงใหม่หน่อย วงใหม่ชื่อวงว่า
องเซลครับ
วงเซล วงเซลนี่มีรูปแบบการทำงานยังไงบ้างอ่ะในวงเปลี่ยนแปลงจากวงเก่าไหม การทำงาน
คล้ายครับคล้ายวงเก่าเลยเหมือนรูปแบบเดิมเลยผมว่า
อืม
แต่แค่เปลี่ยนนักร้อง
อืม
ทำยังไง เพลงสมมติมันจะมีรุ่นพี่มาให้ตลอดอะแล้วผมก็ชอบนะผมเลยมาทำเพลงแรกก็พี่แบงค์ สี่สลึงแบงค์ขายหมวกแกเขียนไว้นานแล้วแกบอกว่าเออเอาไปทำทีผมก็ทำมันก็โอเค มันโอเค ชอบก็เลยเอามาทำ ก็เริ่มจากอัดไกด์กันอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็ อัด เต็มอัดจริงๆก็ออกมาอย่างนี้เลย
อืม
ไม่ได้อะไรเหมือนเดิมเลยครับ
ซิงเกิลแรกคือเพลง
ทำงาน หมุนเวลา
หมุนเวลาก็มี MV ด้วย
มีด้วย
มี MV ด้วย พอมาถึง เพลงที่สองพูดถึงหน่อยรักได้ไหมมันมาได้ยังไง
อย่างที่สอง อันนี้ก็พี่กัดให้กัดนาวีพี่กัดนาวีให้ นี่แกก็ให้แก ก็ดื่มกับแกบ่อยด้วยแกก็ให้เพลงมาเพลงนึงแต่นั้นคือเพลงนี้คือทำไว้นานมากแล้วครับที่ปล่อย
อืม
MV เพิ่งปล่อยเมื่อเดือนเมษาแต่ว่าทำเมื่อ2 ปีที่แล้ว ทำปล่อยออกมาแล้วด้วยรอบนึง
อืม
ทำเสร็จแล้วทำต่อจากเพลงนั้นเลยครับต่อกันเลยกับหมุนเวลา
โดนัทบอกว่าโดนัท มีคนเกลียดขี้หน้าเยอะ
ใช่
เพราะอะไร
ไม่รู้
เอา
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาทำไมถึงรู้ว่าคนเกลียดขี้หน้าเยอะ
จากคนเล่า สมมติจะเป็นคนเล่าคนเล่ากับ โพสต์แขวะ
โพสแขวะ
ใช่
แขวะเรา
ใช่
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาแขวะเรา
ไม่รู้ว่าเซนส์นะพี่เซนส์ก็เคยเจอคนหน้าคนนี้แล้วเขารู้สึกว่า
ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างหน่อย
ชอบเบียนชอบอะไรแบบ
เขาชอบเบียร์เราเรื่องอะไร
ไม่คือเขาไม่ชอบหน้าพี่เขา รู้สึกว่าเขาไม่ชอบหน้า ผมรู้สึกพี่เอาผมรู้จักพี่ใช่ไหมผมจะเป็นคนกวนตีนใช่ไหมพี่กวนตีนแบบชอบพูดหยอกผมหยอกใครถ้าใครเล่นด้วยบางคนมันก็เล่นด้วยแต่บางคนแบบไม่เล่นด้วยมันดูออกแบบ
อืม อ่า อืม เพราะไม่สนิทอย่างงี้ป่ะ
ใช่แต่ว่าผม รู้สึกว่าผมแค่พูดอย่างนี้กับทุกคนนะไม่ต้องว่าสนิทไม่สนิทผมกวนตีน <laughs> ผมกวนตีนด้วยกวนตีนมาก
อ่า อืม อืมแล้วทีนี้รู้ว่าเขาไม่ค่อยชอบเรา
อืม เขาไม่ชอบเรา แล้วก็เรื่องจากคนเล่าอะไรอย่างนี้
อืม
ว่าอันนี้คนนี้เกลียดเรานะคนนี้ว่าเราแบบนี้นะคนนี้ว่าอันนี้ประมาณนี้ ก็รู้สึกว่า
แล้วพอเรารู้แล้ว เราคิดยังไงอ่ะว่า
ผมน้อยใจนะเอาจริงน้อยใจมากมากเลย
อืม
ร้องไห้บ่อยมากกับเรื่องนี้แอบร้องไห้ คือเขาไม่รู้จักเราด้วยซ้ำเลยอะพี่แต่ถ้าคนแบบว่าเคยทำงานกับผมแล้วด่าผมผมโอเคกว่า
อืม
เพราะว่าผมเป็นคน พูดมากแล้วก็จู้จี้ด้วย
อืม
แกะเพลงอะไรอย่างนี้จู้จี้จู้จี้มากๆเลย แบบถ้าแกะมาก็ต้องแกะเพลงอะถ้าเล่นกับผมผมรู้สึกผมไม่ได้แกะเป๊ะนะแต่ว่าผมแกะเพลงแล้วก็ซ้อม
อืม
แล้วก็ผมจะขี้ด่า
เดี๋ยวนะ
ถ้าคนทำงานกับผมนะผมจะถ้ามาโกรธผมอะผมจะไม่อะไรเลย
อืมเอาคนที่เขาเกลียดเรานี่คือเป็นคนที่ไม่รู้จักเรา
ไม่รู้จักเลยพี่ผมไม่รู้จักเขาด้วย
อืม
แต่เขาไม่ชอบผมผมไม่เข้าใจคือทำไมไม่ลองคุยกันก่อน ลองคุยลองมานั่งที่ร้านผมไหมมานั่งคุยกันนั่งคุยเล่นๆคุยเรื่องทั่วไปนะไม่ต้องคุยเรื่องตีนะพี่
อืม
ดูว่ามานั่งดื่มกันก็ได้
อืม
ผมก็เฮฮาสนุกผมไม่ได้ด่าตลอดเวลาแต่ถ้าทำงานกับผมผมจะ ด่า
อ่า
แต่ถ้าผมไม่ทำงานลองนั่งคุยกันผมก็ปกตินั่นแหละผมไม่ได้ จะ ชอบด่าอะไรขนาดนั้น
อ่าโอเค ก็ลองไปศึกษาตัวตนโดนัทได้นะตอนเมากับตอนไม่เมาไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกัน โดนัทผันตัวมาเป็น พ่อค้า
กะเพรา
มาเปิดธุรกิจค้าขายใช่ไหมตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับ แต่ มกราเปิดตอนมกรา
อืม
วันที่5หรือ3นี่แหละยังไม่แน่ใจ
อืม เริ่มได้ไง
เริ่มเพราะว่า
เป็นไงมาไง
เพราะว่าไปทัวร์ตอนแรกไปทัวร์ปีที่แล้วตอนช่วงปลายปี
อืม
ไปทัวร์แล้วเกิดอุบัติเหตุตอนเดินทาง
อืม
รถชนเสาไฟฟ้าแขนหัก
อืม
แล้วมีเงินทุนอยู่ทุกก้อนหนึ่ง รู้เลยว่าทำอะไรไม่ได้แน่ผมทำงานคนเดียวทั้งบ้านด้วยมันนานหมอบอกนานสัก2 เดือนกว่าจะใช้งานได้ว่า ถ้ากินเงินนั้นยังไงก็หมดไม่เกินเดือนก็หมด
อืม
<laughs> เพราะไม่ได้เยอะด้วยก็เลยว่า
อืม
เอามาเปิดร้านกะเพราด้วยเพราะชอบกินกะเพราด้วย
อืม
ชอบกินแล้วก็สูตรนี้ก็ทำกินอยู่นานแล้วด้วยครับใช่
ได้การตอบรับดีไหมครับ
ดีมากเลยครับช่วงนี้ดีมาก
อืม โอเคก็ไปอุดหนุนโดนัทได้ เดี๋ยวฝาก เรื่องช่องทางการติดต่อนิดนึงแล้วกัน
วงครับวงเซล ไม่ช่องลงยังไม่ตายตัวยังไม่มีค่ายครับตอนนี้ก็พิมพ์ชื่อวงก็ได้น่าจะขึ้น
อืม
ZELF น่าจะขึ้นอยู่มีตอนนี้ก็มีหมุนเวลาเพลงหมุนเวลาของเซลแล้วก็เพลงรักได้ไหมแล้วก็เร็วๆนี้น่าจะไม่นานก็น่าจะมีเพลงที่3อีกครับ
อืม อืม แล้วก็ร้านอาหาร
ฝากเพจด้วยครับเพจกะเพราหาดใหญ่
อือฮึ
ครับมีทั้งแก๊ปและไลน์แมนเลยครับส่ง
โอเคโดนัทวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่มาแชร์กันนะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับโดนัทยิ้มหวานๆหน่อย
ครับ <laughs> เราเท่
ให้ฉันรักเธอได้ไหมในสถานะเพื่อนก็ได้ให้ฉันนั้นเป็นอะไรก็ได้ แต่สถานการณ์ตอนนี้ หัวใจมันไม่ไหว